คุณโคศกคิงบอกว่ายิ้มสวย <laughs> ถ้าออฟแตดสนใจมาเป็นสปอนเซอร์ผมก็เข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฮะ หากคุณกำลังประสบปัญหากับแสงสีฟ้า ต้องนี่เลย <laughs> Bluetooth is device to power <laughs> เข้าได้นะฮะ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ รออยู่ฮะ รับหมดรับหมด ตอนนี้รับสปอนเซอร์หมดฮะ สวัสดีคุณโทคุซัตสีฮีโร่ด้วยนะครับ <laughs> โทคุซัตสึขออภัย ตัวมันติดกันโท <laughs> ก็เลยก็เหมือนแบบว่าเล่นเป็นเวอร์ชั่นแบบที่เราเคยเล่นกันมาก่อนก็คือแบบทำภารกิจเก็บคัสตาร์ดอะไรอย่างนี้ connect แล้วหลุดนะฮะ สงสัยน่าจะไม่ได้ อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้แต่งตัวละครได้ด้วยครับผมมีสีฟ้าไหมมันอยากได้สีฟ้านี้อ๋ออันนี้ต้องใช้คัสตาร์ดอ๋อโอเค ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้สามารถไกด์ได้นะครับผมเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เกมนี้ยังดีอยู่ไหมครับ ยังมีคนเล่นออนไลน์ รู้สึกว่าจะไม่มีคนเล่นออนไลน์เลยนะประเด็น ผมถึงเข้าห้องใครไม่ได้เลยทำไมวะหรือว่ามันเลิกเขาเลิกฮิตกันไปนานแล้วแล้วผมเพิ่งจะมาเล่นหรือเปล่า ถ้ายังไม่ออกนอกเส้นสีแดงอ๋อจะไม่สามารถเข้ามาได้อ๋อมันเป็น safe zone อะไรเงี้ยโอ้วิ่งได้ครับผมเย่แปลกตาไปเยอะเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วดูท่าวิ่งกันซะก่อน <laughs> พี่หมอเขากลัวไลฟ์บินใช่ครับผมตำนาน 2D นะฮะคุณภูได้กล่าวเอาไว้ว่าชีวิตฉันต้องไปได้ดีนะ <laughs> ฝากด้วยนะครับผมกับซิงเกิลที่ 2 ของพี่หมอนะครับผมปล่อยไปแล้วครับเพลงที่มีชื่อว่ามีแค่เรานะครับผม yes pancake yeah โอเคเดี๋ยวผมจะรีบๆไปแล้วกันนะเผื่อจะได้แบบว่าเก็บหลายๆด่านหน่อยโอเคจะได้ไม่ต้องมาแบบเสียเวลามากมายนะครับผมนี่ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับผมเราก็มาเล่นให้คนได้รับชมได้ดูกันสักหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับหมามีฮะเด็กเล่นแต่ Roblox เกมมือถืออื่นๆเลยตายหมดโอ้น่าเศร้าว้าว ว้าวพี่แดงไอ้เหี้ย หมามีเราเจอพี่แดงพี่แดงชื่ออะไรวะหมามีอโปป่ะอโป yeah pancake yeah โอ้ยมันจะไล่เราติดหรือว่ามันจะมีอ้าว <laughs>
เป็นแพนด้า
เอ้ pancake yeah เหลือ6ชิ้นครับผมอโป รอบนี้เราเจออโปก่อนเลยเปิดมาด้วยอโปเลยฮะท่านผู้ชม เล่นด้วยได้ไหมครับกำลังโหลดอยู่ประเด็นคือตอนนี้เซิร์ฟรู้สึกว่ามันสร้างห้องไม่ได้ไม่รู้ทำไมแบบว่าแล้วไม่มีใครเล่นด้วยไม่มีใครสร้างเซิร์ฟให้ด้วย พอผมจะสร้างเซิร์ฟมันแบบมันหลุดเลยผมไม่รู้ว่าเป็นที่ว่ามันต้อง login ก่อนหรือเปล่าและคือประเด็นคือผมพยายามจะ login ผมพยายามจะกู้รหัสเก่าคืนแล้วผมพยายามที่จะ ให้มันส่ง อีเมลมายืนยันว่าผมจะเปลี่ยนรหัสผ่านไม่มีเหี้ยอะไรส่งมาเลยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันยังไงคือยังไงครับเนี่ยเคปทับบี้มันบอแมนอ๋อ เคปทับบี้เหรอเคปทับบี้ก็เป็นไอเหลืองเหรอพี่เหลืองเหรอไม่ใช่อโปเหรอ มันเห็นสีแดงๆอะ อะไรวะ
ช่างแม่งเดี๋ยวก็ค่อยย้อน
ไม่ใช่อะอ๋อมันอาจจะสีเหมือนกันแต่ว่าคนละตัว คิดว่านะเพราะตัวแม่งก็เยอะเหลือเกินจำไม่หมดหรอกใครเป็นใคร <laughs> จำได้4ตัวหลักก็ นะแค่นี้ก็พอใจแล้ว มันเด้งตลอดเลยใช่ครับผมใครเป็นเหมือนกันไหมใครเป็นเหมือนกันกด1ครับเรียบร้อย login ไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่เป็นที่ผมคนเดียวละเป็นกันทุกคนเซิร์ฟแตก <laughs> เซิร์ฟแตกเป็นที่เรียบร้อยครับไม่เป็นไรถ้าทุกคนเล่นกับผมไม่ได้ก็ดูผมเล่นกันนี่แหละดูคุณหมอไปแทนก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะรู้สึกว่าเซิร์ฟแตกไปแล้ว yeah pancakes yeah yeah pancakes yeah เผื่อมันจะมีคน yeah pancakes yeah ภาค3น่าจะได้คือประเด็นคือนี่ผมที่ผมมาเล่นเวอร์ชันนี้ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเวอร์ชันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยแล้วผมอยากจะลองดูว่าเฮ้ยมันก็มีคนหลายคนขอมาเหมือนกันว่าเอ้ยพี่หมอลองเล่นภาคแบบ ภาค slendytubbies 2D หน่อยสิผมก็งงเฮ้ยเสียงจากไหนวะ อย่าเออเชีย อย่าตีด้วยไฟฉายเลยไอมนุษย์ถ้ำไอห่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห แม่งล่อกูกับชิ้นสุดท้ายด้วย ตอนนี้นะครับผมพี่หมอเหลือแค่ชิ้นสุดท้ายเท่านั้นมาดูกันครับว่าพี่หมอจะสามารถเก็บแพนเค้กชิ้นสุดท้ายได้ไหม
แพนเค้ก
เสียงพี่ดังเหมือนว่าว้าว เสียงดังกันเลยทีเดียว
อย่าลืม
เหี้ยไอ้เหี้ยมันดักโอ้ยฉลาดมันมีแบบดักขึ้นดักลง เฮ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้แซมซอน แซมซอน เข้าไม่ได้ไอ้ควายไอ้โง่
โง่
หาเกมอื่นเล่นอย่าง Gmod ผมโหลดมาเล่นแล้ว ก็ขออุบไว้ก่อนแล้วกันสำหรับโปรเจกต์ Gmod นะครับผมก็ถ้าใครอยากให้พี่หมอมาเล่นเกม Gmod นะครับผมก็เปเข้ามาครับผม เดี๋ยวเราหาชิ้นสุดท้ายกันก่อนฮะหาให้มันเจอก่อนแล้วเราค่อยว่ากันนะครับเราจะไปดมดมเย็ดเย็ดกันนะครับผม <laughs> นะครับรู้สึกตื่นเต้นนะที่ได้กลับมาเล่นก็เลยแบบพูดผิดๆถูกๆไปขออภัยด้วยนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่ผมได้กลับมาเล่นเกมเฮ้ย ซ้ายขวาอุ้ยโอเคโอเค ทาง ขวาแถวขอบบนๆเราไปหมดแล้วเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนทิศบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทางบ้างเผื่อว่ามันชิ้นสุดท้ายมันจะอยู่ไกลๆเอ๊ะเดี๋ยวนะเฮ้ยเราไปมาแล้วเราไปมาแล้ว โอ้ยเชี่ยทางมันเยอะเหลือเกินโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวผมขออ้าววู้ นี่ก็พูดตรงๆเลยว่ากระแสมันค่อนข้างที่จะเริ่มแผ่วเบาลงแล้ว <coughs> มันไม่ได้ปังเหมือนช่วงแรกที่เหมือนที่ผมทำหรือช่วงที่เกมมันแบบมีอัปเดตมาใหม่มีภาค1ภาค2ภาค3ภาค spin-off ภาค0ภาค Awaken ภาคไฮเฮลอะไร มันอัปเดตมาเรื่อยๆ แต่ช่วงหลังๆ ผมไม่แน่ใจว่าทางผู้พัฒนาเขาแบบว่าเขาอยากจะไปทำเกมอื่น หรือเขาอาจจะพอแค่นี้ก่อน เขาถึงทิ้งไปเลย ไม่ทราบอันนี้ผมต้องซุย เพราะว่าผมไม่ได้ตามเกมนี้มานานมาก Yes pancakes yeah สมัยยุคนั้นน่ะถือว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากเกี่ยวกับการเอา เทเลทับบี้มาทำในเวอร์ชั่นสยองขวัญว้าเป็นไปได้ยังไง แล้วมันทำแบบภาคแรก โอ้โห พระเจ้า ใครที่ติดตามผมมาช่วงแรก ๆ เลย ผมเล่นเกมนี้ตอนที่มันแบบแทบจะเปิด beta ด้วยซ้ำที่แบบว่า เล่นคนเดียว เล่นคนเดียวเลย แล้วมันเพิ่งจะมาแบบ มาเล่นกับคุณอาร์มอีกทีหลังอะไรเงี้ยมันก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆ นั่นคือภาคแรกที่ผมเล่นแล้วโอ้ yeah pancakes yeah แล้วผมว่าผมรู้สึกว่าบรรยากาศของภาคแรกดีกว่าภาคไหนๆ ภาคแรกเป็นบรรยากาศที่แบบโอสคู แล้วก็มันมีเอกลักษณ์ของมันแบบแท้จริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพ jump scare หรือเรื่องของที่ไอเบม่วงมากรีดใส่เรา มันเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วเราไม่คิดไม่ฝันว่าการ์ตูนในวัยเด็กของเราอย่างเทเลทับบี้จะมาเป็นในเวอร์ชั่นที่แบบว่าสยองขวัญแบบนี้ แล้วมันทำให้เราฝันร้ายได้เลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวไปเช็คผู้พัฒนาแป๊บ โอเค ไปสะกิดเขาหน่อยสิว่า พี่ครับ เปิดเซิร์ฟให้หน่อยครับ ผมจะเล่นกับ FC ของผมครับ ฝากด้วยนะฮะ ฝากไปบอกผู้พัฒนาด้วยสะกิดนะครับผมว่าเซิร์ฟร้างแล้วพี่ เซิร์ฟร้างแล้ว เฮ้ยมามี่ตัวดิ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหายเอ้ยเมาส์เมาส์เมาส์อ่ะขอเอา skirt เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆผมจะลงไปเรื่อยๆถ้าเกิด แบบ <coughs> ถ้าผมตายผมก็จะเปลี่ยนด่านใหม่แต่ตะกี้นี้รู้สึกว่าผมจะ มีอุบิเหตุเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับผมเมาส์เมาส์กระจุยนะครับผม yes pancakes yeah เว้ยแต่กี้มันน่าจะเป็นไอตัวสีเทาปะที่ว่ามันคลานคล้ายๆครึ่งแมงป่องอะไรอย่างงี้มั้งไม่ค่อยได้เล่นไม่ <coughs> ค่อยได้เล่นบ่อยฮะเลยบางทีอาจจะลืมตัวละคร ตอนนี้ขอเล่นจิ้มเอากันเนี่ย <coughs> โอเคครับผม เดี๋ยวหวังว่าสักวันเราจะได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกนะครับ คุณ โคโซคิงครับผม เป็นภาคที่ผมโหลดมาจากของ Zero Work โดยแท้จริง แต่ก็แปลกใจว่าทำไมไม่มีใครเล่นกันสักคนเลยนะฮะ yes เป็นเค้กเชียไม่มีถึงขั้นแบบว่าสร้างเซิร์ฟยังสร้างไม่ได้ ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าถึงไม่มีคนเล่น yeah pancakes yeah เพราะไม่มีคนสร้างมันคนเล่นมันก็เลยไม่มี เพราะว่าคนเขาต้องการแบบว่าอยากจะเล่นด้วยกันกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าเล่นกับเพื่อนแล้วแบบช่วยกัน แล้วก็กรี๊ดไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันเป็นแบบว่าอะไรที่คลาสสิกมากเหมือนที่ผมเล่นกับคุณอาร์ม
ไม่มีใครพูดว่าไม่เชื่อ
โอ้ยเชีย thank you
เล่น GMod หน่อย FR FR
เออได้ป่าได้ป่า
เออเอาอะเล่น Gmod หน่อย FR FR นะคุณภูท้ามาแล้ว มีใครจะท้าเพิ่มอีกไหม ถ้าท้าเพิ่มอีกก็จัดมาหนักๆครับผม เราจะมาอยู่กันในช่วง Slendytubbies by Roblox นะ <laughs> โอ้ทำไมอ่ะทำไมมันแบบเจ๊งกันไปหมดเลยเหรอเกมของเขาเนี่ย Slendy เนี่ย Slendy กูตายแล้ว มันมีภาคอื่นอีกไหมเนี่ย